ปลอมปลอมทะเบียนปลอมมันไม่ปูดอ่ะมัน
พี่เมย์เออทำไมทำไมทะเบียนเหมือนของปลอมเลยอ่ะ
เออทะเบียนมันต้องปูดสิ เออ
ก็ให้มาจากเขากรมขนส่งให้อย่างเงี้ยไปรูดบัตรมาเขาให้แบบนี้เลย
ถ้าอยากได้ทะเบียนแบบว่า หกเก้า
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้คำแบบนี้มันพจนานุกรมมันไม่ให้
ไม่รู้อ่ะเออ
เท่นะแต่ขับไปไม่ต้องมีเรื่องตลอดทางแน่นะมีคำว่าคนไม่ต้องแบบ
คืออาจจะโดนแบบปาหินใส่อะไรเงี้ย
เออ
เฮ้ยชอบใบนี้น่ารักดีว่ะ
ใช่ชอบใบท็อปสุด
แพงจริงเหรอ
ตาโกบอยนี่ไม่ธรรมดาว่ะ
ไม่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  มาโอ๊ยสามไม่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  มาโอ๊ยสาบานนะกูไม่รู้เช็ค
ผมให้โกบอยทายเท่าไหร่
เท่าไหร่
กูว่าเขามีห้าแสน
เท่าไหร่
เท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าล้าน
ถอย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 อีอ่ะ
ฮะ
หน่อย
แล้วเสี่ยวไหมตอนมงตอนวางกลัวหายไหมสิบห้าล้าน
ไม่กลัวหายแต่กลัวน้ำลายกระเด็นใส่
ไม่กล้าพูดเลยครู
จริง อันนี้
เอาไหมได้หัว
อันนี้
เหมือน
อีกใบหนึ่งที่แบบไม่ค่อยเห็นก็ใบนี้
เออใบนี้สวยใบนี้ก็ชอบ
อันนี้ถือได้เลยอันนี้
ไม่ไม่ถือไม่ถือกี่บาท
อันนี้เคลลี่วูด
กี่บาทพี่เมย์นี่
เจ็ด
เจ็ดล้าน
แต่ว่าตอนนี้สิบล้านแล้วนะ
สิบล้านแล้วไอ้เหี้ย
สองใบไปเท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้าแล้ว
โอ้โห
อะไรที่เรารู้สึกเฮ้ยเราชอบเขาอะ
ถามหนูไหมว่าอะไรที่ทำให้เขาชอบเขาเนี่ยนี่โกบอยหนูจะเล่าให้ฟังคือเอาตรงๆก็คือเราก็มีคนจีบเยอะนะเพราะด้วยความที่หน้าตาดี
เออ
สวยไหมสมัครไหม
อ่า
ก็ฉันก็สวยไงฉันเอง
โอ้โหร้องโห
คนขอถ่ายรูปเพราะรถพี่เลยเนี่ย
เออนี่จอดทีเดียวเองนะ
โอ้
เออจอดทีเดียวเลยเนี่ยโหแม่งดังขึ้นเลยว่ะ นี่พี่เมย์ซื้อมาเท่าไหร่เลย
ยี่สิบไหม
โหแต่ซื้อสดสดเลยเหรอ
เออซื้อสดซื้อสดเพราะว่าเรามีหนี้บ้านเราก็ไม่อยากมีหนี้หลายก้อนไง
โอ้ถามจริงไอ้เดินเดินอยู่หัวเคยลอกเพราะว่าเวลาแบบว่าโดนแดดแรงๆจริงปะเป็นแผ่นนะ
เวลากูตีกอล์ฟไปลอกมีอยู่วันหนึ่ง เออเมื่อก่อนเนี่ยตีกอล์ฟหนักๆอ่ะแล้วก็มันมีไอ้หมวกแบบเปิดอ่ะแล้วตัวเองก็แบบอยากเปิดให้มันไม่อับรอบเดียว
อ่า เป็นไง
แกออกมากูนั่งกินข้าวกับลูกพี่กูกินข้าวอยู่
หมูแผ่น
เหี้ยอะไรวะหมูแผ่นแม่งลงไอ้บอยเหี้ย
หัวลอก
กูอายอาย
ตอนนี้จริงๆมีดาราคนหนึ่งเขาอยากสักให้โกนะ
นะ
กระติบแบบกระติบชวกรอ่ะเขาดังอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่
เขาดังอยู่เรื่องสักอ่ะ
จากอะไร
ก็คือเป็นดาราเป็นนางเอกแล้วก็เดี๋ยวนี้เขามาสักแล้วเขาเหมือนได้แบบรางวัล
อ่า
ได้แชมป์ได้อะไรเงี้ยล่าสุดเขาเจอผมเขาบอกว่าให้ผมมาติดต่อโกบอยหน่อยเขาอยากสักให้โกบอย
สักอะ สักพวกสักยันต์เนี่ยเหรอ
สักเป็นลายอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
โอ้โหดาราสักให้ด้วย
โถกูต่อยโคตรดาราแล้วกูก็ไม่เอากูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโต้งมานี่ดิมานี่ดิเข้ามานี่ดิไอ้เชี่ยทำไมหัวงอกเต็มหัวมาแล้ววะดูดิหรือไปไฮไลท์
ไฮไลท์ ไฮไลท์
อ๋อทำไฮไลท์เหรออ๋อนี่น้องก้อยชมมานะน้องก้อยชมโชว์ฟันนะ
ไฮไลท์ โชว์ฟันหน่อยโชว์โชว์ฟันหน่อย
นี่รอไหม
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เอาเฮ้ยไปไหนแล้ว
เหี้ยร้อน
บอกให้เปิดหน้าบ้านมึงก็ไม่เอา
ร้อนร้อนไม่ใช่คอนเทนต์วันเนี้ย
เออ เออ
ถ้าเกิดเอางี้ว่ะ เอฟ ซี จะมองได้สองมุม
เออ
หนึ่งก็คือถ้าใครมองมันอวดรวยเนี่ยก็มองได้
ได้
แต่ว่าความตั้งใจจริงของเราเนี่ย
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจเพราะว่าสมัยก่อนที่ผมอยากมีตังค์เนี่ย
ครับ
ผมก็ชอบมองคนรวยนะมองคลิปคนรวยมองที่มาของเขาแล้วดูเป็นแรงบันดาลใจของเรา
ไม่ มองใครส่วนใหญ่มองใครสตีฟจ็อบ
ทำไม
กูก็มองกันไอ้เหี้ย
มีอีลอนมัสก์ มีเหมือนทุกวันนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีแรงบันดาลใจนะมันขี้เกียจทำงาน
มันอยากมีสังคมคนรวยไอ้เนี่ยมันเคยคุยกับโกบอยว่าคบคนรวยยังไงมันก็ไม่ยืมตังค์
ไม่ใช่ไม่จริงนะเว้ยเมื่อก่อนเคยคิดแบบนั้น
เออ เออ
วันที่คนรวยล้มอ่ะ
เออ
ยืมกูก็มี
เอาเหรอเอ๊ะเอ๊ะใครวะ
เอาเหรออะไร อยู่ในเหตุการณ์
ผมไม่รู้
ยืมเป็นแสนโอ้ก็โอนให้เขาไปเถอะ
เออ
โกเป็นคนยุกูอะโอนให้เขาไปเถอะเดี๋ยวเขามาคืนเขารวยโอนให้เขาไปเถอะ
และไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบขี้สงสาร
เรียบร้อย ทำไมมีพี่พี่เป็นคนรวย
เออ
คือเขารวยอะแต่เขาล้มเขาหมุนไง
อืม อืม
จะมีวันตอนนั้นไปเที่ยวงานไอ้วันนั้นฟุตกับบอย
ถูกต้อง
จำได้ไปจะเที่ยวปุ๊บเขายืมผมแสนสอง
เอ๊ะวันนั้นพุธคุณไปกับใครนะวันนั้น
ผมโกแล้วก็ตาท็อป
มันมีอีก
นั่นไปเจอที่นู่นไม่นับใช่ไหมล่ะแสนสองแล้วกูก็จะเที่ยวอยู่แล้ว
<laughs> เออ
โกบอกเออมึงโอนให้เขาไปเถอะโอนกูโอนไปแสนสองไอ้เสียแดกเหล้าไม่มีความสุขเลยเฮีย
มึงเป็นคน มึงเป็นคนไม่ค่อยลืมเรื่องอะไรแบบนี้
สองสามปีกูยังไม่ได้เลยแสนสอง
แต่เคลียร์ก่อนไอ้เรื่องเงินรู้ละแสนสองวันนั้นไปกับใคร
ไปกับโกแต่ท็อป
เออ
แล้วที่เหลือไปเจอที่นู่น
อะไร
ไม่นับถ้าใช้บ้านคุณที่นู่นนั่นแหละผมก็ยืมบ้านคุณแล้วคุณบอย
คุกคุกคักคุกคักอยู่
สมัยก่อนนะโอ้
เออตด
ยชีวิตมันผาดโผนมันสนุกสนานอ่ะมันนึกลืมคุยถึงเรื่องวันนี้วันนี้แขกรับเชิญไหม <laughs> วันนี้แขกนั่นก็คือเป็นมหาราณี
ได้ครับ
ชื่อพี่เมนี่แต่ว่าความรวยของเขาเนี่ยยังไม่น่าสนใจเท่าประวัติเขา
มึงจะบอกนะวันนี้มาบ้านพัททเวอะไรสเวทีเจ้าอะไร
นี่ยิ่งกว่าหมอสุนินแต่แขกวันนี้เนี่ยก็บอกสิ่งที่น่าสนใจของเขาคือสมัยก่อนเนี่ย
คือ
<coughs> เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยอายุยังไม่เยอะเลยนะมีบ้านหลังร้อยกว่าล้าน
มึงจะบอกนะเขามีบ้านหลังร้อยกว่าล้านเขาเอาควายมาเลี้ยงในบ้าน
เอาควายมาเลี้ยงในบ้านไหมเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปดู อันนี้ยังไม่รู้บ้านหลังร้อยกว่าล้านไม่พอรถซุปเปอร์คาร์เขา
เออเออ เออ
ยังไม่น่าสนใจเท่าซื้อทะเบียนรถเนี่ยเป็นข่าวตอนนั้นทะเบียนรวยแต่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 เนี่ย
แปดอ๋อคนนี้เหรอ
คนนี้
คนนี้เลยเหรอ
ซื้อทะเบียนสิบเอ็ดล้านเงินสด
โอ้โห
แล้ววันจะจ่ายค่าทะเบียนเครียดกับผมด้วยเพราะว่าช้อปปิ้งหมดไปแล้วแล้วก็ <laughs> ลืมจ่ายค่าทะเบียนไม่ก็ที่ที่ว่าเป็นมหาราณีเพราะอะไรรู้ไหมไอ้ปกติมึงซื้อกระเป๋าเนี่ย
เออ
ปีหนึ่งก็ซื้อใบใบละล้านใช่แต่นี่ซื้อทุกวัน
ครับ
ของกระเป๋าในบ้านอ่ะ
อืม
สองร้อยกว่าล้านแพงกว่าบ้าน
เฉพาะกระเป๋าอะใช่เฉพาะกระเป๋าสองร้อยกว่าล้าน
เอาละวันนี้นายน้อยกูมานะต้องมีติดอะไรน้องก้อยสักใบอะ
เฮ้ยโก โกไม่เอานี่มาวะไอกระเป๋าหิมาลายันคุณน่ะ
อะไรอะ ไอ้เชี่ย
ที่คนเป็นหนี้อะไอตัดคนเป็นหนี้โกบอยเฮ้ย
เออ
แล้วเอากระเป๋าไอ Hermès Himalayan รุ่นคิมคาร์เชียนอะ
เออ
มาให้สิบห้าล้าน
ไอ้แม่เย็ดไปตรวจแล้วปลอมไอ้สัตว์
ใช่นี่ ไอสัตว์ของปลอมมานี่รถเขาเนี่ยนี่ดูทะเบียน
เฮ้ย
พี่เมย์
นี่เหรอ
นี่
สวัสดีค่ะ
นี่ทะเบียนรถเขาเหรอ
มหาราณีเมนี่สวัสดีครับพี่เมย์สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ โกบอยสวัสดีค่ะไหนล่ะโกบอยอยู่ไหนล่ะ
นี่โกบอยอยู่นี่
น้องเมย์สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ปลอมปลอมทะเบียนปลอมมันไม่ปูดอ่ะมัน
พี่เมย์เออทำไมทำไมทะเบียนเหมือนของปลอมเลยอ่ะ
เออทะเบียนมันต้องปูดสิ เออ
ก็ให้มาจากเขากรมขนส่งให้อย่างเงี้ยไปรูดบัตรมาเขาให้แบบนี้เลย
ว่ากู
จริงเหรอ
จริง
ซื้อไปกี่บาทนะพี่เมย์ตอนนั้น
เหรอ
สิบเอ็ดไหมสิบเอ็ดล้านประมูล
ลงข่าวทุกช่องเลยอ่ะคุณคิดอะไรอยู่คุณเมนี่คุณซื้อทะเบียนสิบเอ็ดล้านบาท
เงินมันเหลือเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ยกปุ๊บยกปุ๊บ ไม่หนูว่ามันราคาดีนะ
มองอนาคตมันสามารถ
อ่า
ถู
ขึ้นแพงไหม
กำไรไหม ที่ว่า
ครั้งแรกเลยนะที่เป็นหมวดที่เปิดตัวอักษรที่อ่านได้
ครับ
อ๋อ
และแม่ฉันชื่อรวย
เอาเหรอ
แม่ชื่อรวยอ๋อรวย
เออแม่ชื่อ
พี่รวยแปดสี่ตัวได้แพงกว่าแปดสามตัวไหมพี่เมย์
แปด แน่นอน
แพงกว่าแพงกว่า
แพงกว่า
เพราะมันเยอะเลขเลขมันเยอะ
ใช่
อ๋อเขาเขาเรียก
กว่า
ใช่แพงกว่า
โฟฮะพี่เมย์จะไปใจถึงขนาดนั้นนะซื้อทะเบียนทีแบบ
คือตอนแรกตั้งตั้งงบไปว่าเอาวะไม่เกินสามสิบสู้ตาย
สิบกว่าล้าน
ไม่เกินสามสิบสู้ตายโอ้ยเชี่ย
ทะเบียนรถนี่นะ ทะเบียนรถแพงกว่าบ้านผมอีก
มึงบ้า
เคย
แพงกว่าชีวิตกูด้วย คิดว่าถึงเท่าไหร่
จริงเหรอ
ไม่ว่าได้ยี่สิบอะ
เฮ้ย
จริงเพราะมันเป็นหมวดแรกไงมันไม่ซ้ำใครด้วยนะแต่ว่าเขาเขามีสันนำเสนอให้ได้นะวันนี้อยากได้แบบนิกกี้แปดแปดเงี้ยได้นะ
เอาพี่เมย์อ่ะผมถามตรงๆนะผมถามตรงๆนะขอโทษนะผมไม่ได้อะไรนะถ้าอยากได้ทะเบียนแบบว่า หกเก้า
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้คำแบบนี้มันพจนานุกรมมัน
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะเออ
ไม่ให้
เท่นะแต่ขับไปไม่ต้องมีเรื่องตลอดทางแน่นะมีคำว่าคนไม่ต้องแบบ
คืออาจจะโดนแบบปาหินใส่อะไรเงี้ย
เออ
อยากให้คนมองง่ายมาก
ทำไง
คนคิดละ
มึงทำแบบแรปอ่ะใส่ใส่โซ่ทำเป็นป้ายห้อยคอเลย
โบอยนี่ยิ่งกว่าแรปเปอร์
แล้วทำไม
เหรอ
ผมไปช้อปปิ้งกับเขาที่ฝรั่งเศสเนี่ย
หมดตัวร้องไห้
ที่ห้างเนี่ยก็คือเปิดห้องมีเปียโนให้เฉพาะเขาเลยนะ
เอ
เหรอ
อ
เออที่ฝรั่งเศสนะโกบอย
ห้างอะไรนะห้างอะไรนะ
ห้างไอ้สมาริแทนห้างใหม่อะ
ไปรวยมายังไงวะเว็บอะไรเว็บอะไรบอกมาวันนี้ช่วยโปรโมท
ทำเว็บเว็บอะไร เมนี่ อะไรเมนี่แปดแปดแปดเว็บอะไร พี่เมย์พาดูบ้านหน่อยดิเพราะว่าเขาบอกว่าคุณบิ๊กกับคุณพึ่งเขาบอกว่า
ไป
ว่า
ตอนนั้นไปบ้านเปิดบ้านคุณบิ๊กคุณพึ่งแล้วคุณบิ๊กก็บอกว่าบ้านคุณบิ๊กก็ยังไม่สุดถ้าอยากสุดเนี่ยมาดูบ้านคุณเมนี่เขาบอกว่าบ้านคุณเมนี่เนี่ยสุดเลยกี่บาทพี่หลังนี้ยาวทั้งซอยเนี่ยอยากรู้
อืม อืม อืม
ร้อยกว่าเอางี้เขาเปิดมาร้อยหกห้าแล้วก็ต่อเขาเดี๋ยวเขาด่า
โอ้ร้อยห้า
ร้อยกว่าล้านตอนเขาเปิดเขาเปิดร้อยหกสิบห้าก็ต่อเขานิดนึง
ร้อยหกสิบห้าล้าน แต่สวยขึ้นเยอะพี่เมย์พาดูบ้านหน่อยแล้วไม่ได้ขอคุยเกี่ยวกับชีวิต
โอ้ยนาฬิกาคุณนิกกี้
อะไร
โอ้โห
ต้องดูต้องดู
ไม่ใช่มีเรือนเดียวมีริชาร์ดมิลกี่เรือนพี่เมย์
หกเจ็ดเรือน
เรือนสิบล้าน
เรือนเท่าไหร่ ริชาร์ดมิวเหรอ
เออ
วันนี้กูว่านายน้อยกูต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปละ
ขับมาเดี๋ยวพาขออยากดูด้วยบ้านหลังละร้อยหกสิบล้าน
อืม
ไปชมไปชมไป
เป็นยังไง อันนี้คือพี่ตกแต่งเองเหรอหรือว่าเขามาอย่างนี้อ๋อมาอยู่แล้ว
ไม่เขาตกแต่งมาเลยแต่เรามาปรับฮวงจุ้ยเล็กน้อยปรับเปลี่ยนหมอนเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยอะไรเงี้ยชอบ Hermès ก็ใส่
โอ้ย โอ้รสนิยมดีมากเลยอ่ะ
Hermès ไป
โอ้บ้านหอมจังเลยเนาะถึงว่าทีมงานไม่ออกมารับเลยเมื่อกี้
โอ้โหมันสวยมากทำไมแต่งชอบโทนสีน้ำเงินนะครับ
ไม่บางตัวอย่าง
มันมาอย่างนี้
เขาแต่งเขาคิดมาแล้ว
พี่ดีครับแฟนนี่แฟน
สวัสดีครับ
เออพี่ต้อมพี่ต้อม
พี่เมนี่ อ๋อดีครับพี่ดีครับพี่ดีครับ
ครับ
จริงๆอ่ะไม่ว่ามันเข้าเขาคิดมาแล้วอ่ะดูฝ้าดิสีทอง
อ่า
อืม
เขาก็สลับกับขาวใช่
แนวหรูหราเนาะ
อืมอืม
มันออกเป็นแบบ
แนวหรูไงแนวหรูไง
luxury นิดนึง
โกบอย
ถามหน่อยดิไอ้โต๊ะกินข้าวมีประมาณสิบกว่าคนแล้วกินจริงไหมนั่งกันอยู่ไหม
สองสองตัว อันนี้ก็คือกินจริงก็อยู่แค่นี้แหละ
แล้วเนี่ยไอ้ผ้าไอ้ไอ้ผ้ารองไอ้เช็ดเคยเคยเคยใช้ไหม
เคยใช้ไหม
ไม่ค่อยใช่ ก็มีแขกมาได้ใช้
อ่าปกติจกส้มตำ
กินส้มตำอยู่ตรงเนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่
แล้วก็ตังมันอยู่แถวๆนี้นะ
เอ่อเวลาวางจานอะวาง Hermès จริงแต่แต่ว่ากินจริงใช้
อ่า
จานเอ็มเดี๋ยวดิเดี๋ยว
Hermès ปลอม
จาน Hermès เหรอโทษนะจาน
กูไม่เคยเห็น Hermès เลย
Hermès เหรอเฮียจาน Hermès
ห้ามแตกนะห้ามแตกนะ
ใบเท่าไหร่
หมื่นนะ
ใบละหมื่น
วางไว้วางไว้
เออเป็นหมื่นป้าจำได้
หมดนี่สามแสนเฉพาะจานน่ะเหรอ
จำไม่ได้น่าจะประมาณนั้นนะจานมันมามันหมื่นกว่าบาทปะ
เว็บอะไรวะ
ก่อนจะถึงห้องน้ำนิกกี้น่าจะชอบกว่าให้นิกกี้นำ
บาร์เหล้า
อ๋อบาร์เหล้าเหรอ
เออบาร์เหล้าบาร์เหล้าเปิดเลยครับเปิดเลย
โอ้โห
โอ้ โหมาก
นี่ความฝันผมเลยนะ
เออไปจัดที่บ้านเลย
พี่เมย์โอ้ยขอสักแก้วได้ไหมพี่เมย์นี่แล้วพี่
ไม่ ผมผมไม่
ก็มีเด็ก
เมย์กินเหล้าอ่อยไหม
นิดหน่อยไม่ค่อยแต่ว่าก็เพื่อนมาก็กินกินตามจริงๆเนี่ยเขาให้นะเขาให้แต่ว่าเราก็เติมเพิ่มแล้วมันมีเหล้าที่แบบเราไม่ค่อยเห็นเหล้าเก่าๆไวน์เก่าๆแต่เนี้ยเหล้าเหล้าเองเหล้าเราเอง
เหรอ ครับ นี่ ดองเองเหรออยากอยากชิมเหรอ
ไม่หามาใส่เองเหล้าอุ
กินได้จริงปะ
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ยอยากอยากชิมอ่ะ
เออเอาไหมพี่ต้อมเอามาเปิดเลยชิมเปิดให้ชิมเปิด
ได้ไหม เออเช้าเช้านี่เออเดี๋ยวชิมชิมหน่อยเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเปิดชิมเข้าห้องน้ำก่อนห้องน้ำก่อน
เห็นปะ
ดูที่ห้องน้ำห้องน้ำไม่มีที่ห้องน้ำพี่อาบน้ำตรงนี้มันไม่โป๊อ่ะ
นี่แหละคนเขาเลยเป็นกล้าฉี่นะ
คอยดู
เออสงสัยคนกลัวคนกังวลอ่ะไปเปิดห้องน้ำนี่เขาใช้แบบ Armani Rocca ของอิตาลี
อ่า
มันเลยละมันจะแพงห้องน้ำเนี่ยอย่างห้องน้ำอย่างเดียวสามล้าน
สามล้าน
ใช่
โอ้ ห้องน้ำมันเดียวสามล้านแต่
หอมเนาะห้องน้ำของเขายังดีเนาะ
เออแต่หอมจังเลยอ่ะแล้วแล้วพี่ได้ใช้บ้างไหมเนี่ย
ไม่เคยเลยอะ
เออ
ถามว่าใช้จริงน่าจะใช้แบบตอนว่ายน้ำ
ออกมาอาบน้ำ
สมมติสมมติสมมติเราอาบน้ำทีนึงปุ๊บมันจะมีพวกคราบพวกอะไรเปียกๆแม่บ้านเข้า
ค่ะ แม่บ้าน
จัดการเลย
เข้าเลยทันที
ผมแสดงว่าทุกวันเนี่ยก็แม่บ้านก็ต้องอะไรลกปุ๊บเก็บลกปุ๊บเก็บเลยพี่
เออใช่
เป็นกูกูก็ไม่กล้าเข้ามึงคิดดูดิเนี่ยกระจกขนาดนี้ไม่ไปเห็นตูดแม่สัตว์กูกูก็อายใจห่าแล้ว
เออ ไม่แต่ว่าจริงๆมันเก็บนะโกบอยคือพออยู่มุมนี้มันก็จะไม่เห็นแล้ว
โกบอยลองฉี่ดิอ่ะ
ลองโกบอยลอง
อ่ะโกบอยลองฉี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้กูไปปั๊มปั๊ม
เคยเคยเล่นเกมนี่ป่ะฟันดาบมา
เราหลบก่อนเราหลบก่อน เราต้องแอบดูดิ
มึงอะกระบอกกูอะดาบ
ตอนเด็กๆผมเคยว่าวู้
มึงเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
มึงเคยป่ะ
ขอแตกสอรี่หน่อยวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เร็วเร็วเร็วกูปวดเยี่ยวแล้ว
โอ้ยอย่าอย่าเพิ่มตูดเฮียกูบอยเดี๋ยวคลิปติดเหลือง
ไอ้เร็วเร็วดิกูปวดเยี่ยวแล้ว
ไปก่อนเลยนี่เขาลงนี่นะหนังสือนะอ่าพี่เมย์ตอนนี้ถ้าเกิดในประเทศเนี่ยถ้าเกิดมีกระเป๋า
ใคร
Hermès เนี่ยพี่ถือว่าเป็นว่า top top เลยป่ะ
เขาก็ว่าอย่างนั้น
มีมีแบบมีใบถูกๆป่ะที่ไม่เป็นแบบว่าไม่เป็นล้านอะหลัก
เยอะ
เฮ้ย
แสนอะ
ไม่ถึงล้านหลักแสนมีค่ะหลักแสนมี
เยอะไหมแล้วลูกพี่ลูกพี่มีนาฬิกาเยอะไหม
ผมไม่เยอะครับผมไม่ค่อยเก็บ
เอาล่ะลูกเราลูกเอาพี่ต้อม
เฮ้ยเจ็บพี่ต้อม
ผมจะเล่นพวกแกดเจิตพวกนี้มากกว่า
ใช้ไหม แต่พี่ต้อมมาทำงานกับพี่เมย์ป่ะพี่ทำงานกับพี่เมย์ป่ะแต่ว่าเจอ
ใช่ ใช่เขาเป็นอาจารย์เขาเป็นด็อกเตอร์นะ
เอาเหรอต้อมเป็นด็อกเตอร์ที่ที่ไหนพี่
ที่ราชมงคลรัตนโกสินทร์เนี่ย
อ๋อเหรอแล้วเป็นแฟนกับพี่เมย์มานานยังพี่
สิบกว่าปี
เจอกันตั้งแต่ลำบากเลยป่ะ
ใช่
ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลย
แล้วตอนนี้มีอะไรพี่
ก็ไม่มี
มันต้องมีจังหวะคนน่ะชีวิตคนน่ะที่แบบมันกำลังพุ่งทะยานนั่นมันคืออะไรช่วงนั้นคือไปจับธุรกิจอะไรมาถึงแบบพุ่ง
ก็น่าจะทำริวเมดนี่แหละ
คืออะไรอะพี่เมย์
โรงงานทำโรงงานผลิตเครื่องสำอางอาหารเสริมทำแบรนด์ให้กับลูกค้า
โรงงานไอ้พวก
อ๋อไอ้นี่คือเขาเรียกอะไรนะ
เชงเลียปะ
ชาลเลีย
ประมาณเท่าไหร่อ่ะอย่างตัวเนี้ย
โหไม่รู้เลยเพราะว่าเขาเขาเขามากับบ้านอะตั้งใจ
โอ้แต่สวยมาก ค่าค่าไฟเดือนเท่าไหร่พี่เมย์บ้าน
สองหมื่นกว่าบาท
โอ้โห ค่าไฟสองหมื่น
แพงเนาะแต่ว่าเจอโรงงานก็เลยเฉยๆไง
แพงดิ โรงงานค่าไฟเท่าไหร่พี่
สามแสน
สาม
โรงงานนะนะ
เออโหดมาก
ไม่ที่เขาห้องใต้ดินเขาขุดบิตคอยน์ด้วยไงค่าไฟเขาก็เลยแพง
มีไหมพี่เล่นคริปโตอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่เล่น
ไม่เล่นเลยนะ
แต่แบบไปหยอดหยอดไว้นิดเดียวแต่ว่าก็ไม่ถือว่าเล่นนะอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะนิดเดียวคืออะไรเท่าไหร่นิดเดียวคือเท่าไหร่
แค่ลองค่ะไปลอง ร้านเดียว
โอ้โหหยอดหยอด
เอาไปลองไงซื้อขาย
แล้วขายแล้วขายไปแล้ว
เดี๋ยวนะ หยอดร้านเดียวคุณนิกกี้ครับคุณนิกกี้หยอดไปเท่าไหร่ฮะ
ลูน่าเนี่ยโม้แล้วโม้อีกว่ากูขาดทุนลูน่า
เออเท่าไหร่ซื้อมา
หมื่นหนึ่ง ดูมีไม่ดูอีกดู
ผัวเมีย ดูอะไร
ไป
อีกดูอีกดูอีก
ดูอะไรพี่มันมีคำถามว่าไอ้ควายที่พี่เลี้ยงเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนหมดแล้วเอามาเลี้ยงในบ้านได้บ้างไหม
ส้มตำ ขายขายเขาไม่ให้
ไม่เลี้ยงกูกูรวยอะกูมีอะไรก็ได้
สมัยก่อนเนี่ยเขามีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่ว่าคนจนๆอ่ะจะเลี้ยงเลี้ยงควายคือบ้านหมู่บ้านมีหกสิบห้าหลังคา
อ่าฮะ
บ้านเมนี่คือหนึ่งในห้าจนสุด
จนจนสุดของของ
โอ้โหจนสุด
ของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้าน
หมู่บ้านนี่จังหวัด
เอออำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
จนสุดของหมู่บ้านเลยเหรอแล้วพี่วัดยังไง
ใช่ หนึ่งในห้าหนึ่งในห้า
แล้วพี่วัดยังไงว่าพี่จนสุดของหมู่บ้าน
อ่ะง่ายๆทีวีเราก็จะยังไม่มี
ครับ
พัดลมนี่ยังหายากอ่ะ
อืม
อ่า
เออทีวีบ้านเราก็จะเป็นเพิงไม้อ่ะเขาเรียกอะไรบ้านคนอื่นอาจจะเป็นไม้แต่บ้านเราเป็นสังกะสีอ่ะสังกะสีแปะข้างบ้านนึกออกปะเออเรา
ครับ เพิ่งหมาแงมเนี่ย เนี่ยนะ เคยคิดไหมว่าแบบว่าจะรวยได้เคยคิดไหมตอนเด็ก
อืม
ไม่คิดแต่คิดว่าต้องสบายให้ได้
อ่ะผมอยากรู้จริงๆนี้
อ่า
เออ
ส่วนตัวเลยระหว่างพี่เมย์กับพี่ต้อมอ่ะใครเป็นคนที่ทำให้ให้ครอบครัวนี้ขึ้นรวยถึงระดับนี้เป็นความคิดของใครในการเปิดเปิดโรงงาน
มันไปด้วยกันนะครับก็สองคนเพราะคนมันมันจะคนละฝั่งผมจะฝั่งการตลาดเขาฝั่งขาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมอยู่ผมจบวิศวะอุตสาหการมา
ครับ
อ่า
อย่างเงี้ยผมก็ผลิตได้เขาก็จะเป็นขายอันเนี้ยจะอยู่หน้าบ้านผมอยู่หลังบ้าน
มันก็ช่วยกันนะคะแต่หลักๆที่เราจะเห็นอาจจะเห็นพี่เป็นหลักก็ช่วยกัน
อ่า แล้วพวกนักศึกษาฮือเลยพี่เวลาขับพอร์ตไป
ไม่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 เงินเดือนสี่หมื่นบาทถ้วน
คือว่าคือ
เหรอ
ไว้แต่แล้ว
เคยให้หมื่นห้าเอง
หาพี่ให้เงินเดือนแฟนสี่หมื่นพี่โทษโทษโทษนะบ้านหลังละร้อยหกสิบล้านทะเบียนสิบเอ็ดล้าน
อืม
กระเป๋าร้อยต่อร้อยล้าน
เออ
ผัวได้เงินเดือนเดือนละสี่หมื่น
สี่หมื่น
ขึ้นเพิ่งขึ้นด้วย
เลย
นี่ตอนนี้อยากดูโอ้ยรองเท้ารองเท้า
โอ้ยตกใจ
คุณนิกกี้
รองเท้าคุณเมย์ใช่ไหมเนี่ย
คุณเมย์ครับของผม
แล้วพี่ต้อมมีห้องห้องรองเท้าเป็นของตัวเองไหม
ข้างหน้าไง
อันแน่เข้าใจนะเข้าใจนะของผู้หญิงอะไม่ดูเพราะไม่ค่อยรู้มึงอะรู้เยอะมึงไปดูของผู้ชายดีกันดีกว่า
ดูของพี่ต้อมหน่อยพี่ต้อมไม่ใช้
เออไป
ไหนของผู้ชาย
ตู้ข้างบนครับตู้ตรงโรงรถ
อ๋อลงรถ
ก็ไม่ได้ติดแอร์เหมือนเขานะของเขาติดตรงติดแอร์นะ
อีกเยอะอยู่
ธรรมดาพี่นะยอมเมียไปแล้วชีวิตจะดีใช่พี่
ไม่ของเมย์ก็อยู่ตรงนู้นเยอะอยู่สองตู้สอง
อ๋อเหรอ
เออ
ตู้มันไม่พอ
มึงใช้คำว่ายอมเมียแล้วชีวิตจะดี
ยอมเมียแล้วชีวิตจะดีเชื่อเมีย
ก้อยบอกให้ห้าหมื่นมึงยังไม่เอาเลย
เชื่อเมียไปแล้วชีวิตจะดีมีก็มีคนบอกไง
เออเชื่อพี่
เนาะ
โดยเฉพาะถ้ามึงมีลูกนะไม่ยอมไม่อ้างลูก
ต้องยอม
แล้วมันต้องทำยังไงมันต้องเซ็นไว้ก่อนไหมว่าห้ามเสือกเรื่องเงิน ทำไมพี่เบนดูหน่อยนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการ
อุ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้เราขึ้นบ้านด้วยเหรอ
ได
แล้วขอ้ดูขอดูดูหน่อยนะพี่เมย์นะ
สนิทกัน
เออขอดูหน่อยนะอ่ะดูรูปดิว่า
ไม่เคยให้ใครขึ้นบ้าน
เหรอผมครับคุณเมย์นี่
ดูแค่รูปก็รู้ว่าใครใหญ่บ้านเนี่ย
ใช่
โอ้ดูรูปดิ
เออ
ต้องบอกก่อนว่าชั้นบนเนี่ยมันมีสี่ห้องแต่ว่าห้องที่เป็น
ครับ
master bedroom ห้องใหญ่เนี่ยไม่ได้นอนนะ
อ่ะ ทำไมไม่นอนห้องใหญ่พี่
พี่ลองเข้าไปดูก่อน
เดี๋ยวต้องไปดู
ต้องไปดู
พี่ต้องไปดูก่อน
ถึงจะรู้ว่าทำไมถึงไม่นอน
อ่ะเพราะอะไรขอดูดูหน่อยได้ไหมพี่เมย์
ไปดูอันนี้กี้ไปดูเลย
พี่พี่พี่เปิดเองเลย
เกรงใจ แต่พูดเกรงเกรงใจจริง
อ่านิกกี้เปิดเอง
กูว่ามีสัมภเวสี
เกรงใจบ้านพี่เมย์ เกรงใจบ้านพี่เมย์
พี่ลองเปิดเองเลย
โอ้โห
อ๋อก็ก็ก็คนไม่ได้นอนอะไรเงี้ย
โอ้โห
กองแบรนด์เนมเต็มไปหมดอ่ะ
ก็เอาง่ายๆวันนี้
ครับ
ไก่มุกอ่ะเจอพี่เมย์ครั้งแรกอ่ะเรียกพี่เมย์แม่
อ่ะ อ่ะ
แม่
น้องน่ารักน่ารัก ก็เลยคือมันมางอกงอกมาเรื่อยๆอันนี้เขาบอกห้องรุ่งเรืองตามฮวงจุ้ยเขาบอกว่าห้องรุ่งเรืองใครอยู่ห้องไหนหรือว่าของอยู่ห้องไหนมันจะงอกเงยแล้วมันก็งอกจริงจริงๆอันเนี้ยมันมีแบบประมาณสาม
นี่ไงรองเท้าคุณ
ใช่มันมันล้นมาแล้ว
ใครจะกล้าใส่ลงผมก็แค่ใส่ลงมาเหยียบดินให้มันเปื้อนอ่ะ
เนี่ยโกบอยซื้อมาให้ก็ไม่ใส่
นี่คือรองเท้าที่ซื้อมาให้พี่เหรอ
เออ Hermès Hermès
ก็สวยอะ พี่ทำไมไม่สวยเออ
สวยจังเลยอ่ะ
โอ้โหใส่แล้วคนเดียว
ใครใส่ได้ให้เลย
พี่เขาถามแล้วว่าพี่นิกกี้ใส่รองเท้าเบอร์อะไรเขาจะให้รองเท้า
โอ้ย
ใช
ชอบใส่ห่ลวมๆนะสิ
โอ้ยตายแล้ว
ผมว่า
มันจะหลวมแล้วใส่ไม่สบายนะ
ชอบใส่หลวมๆมาสิคุณบอย
อันนี้คือ
โอ้โหกระเป๋าดิกี้กระเป๋า
โกบอยแล้วตอนที่เขาไปฝรั่งเศสอ่ะห้องพักเขาก็เป็นอย่างเงี้ยของจากห้างอ่ะมาส่งเต็มห้องอย่างเงี้ย
เออเออจริงเนาะถุงมันเต็มเลย
อย่างนี้เลยโกบอย
แต่เขาหรูมากนะเขาพักแบบไอ้คือ
จริงๆจะชนงจะชาแนลอะไรก็วางกองเงี้ย
คือเปิดประตูไปไอ้ตัวนี้กูเห็นเขาใส่ไปฝรั่งเศสตัวนี้ตัวนี้
ตัวเป็นแสน
เออใช
กูเห็นกูเห็น
ตัวตัวตัวเท่าไหร่พี่เมย์เนี่ย
่ ชาแนลมันก็แสนกว่าสองแสนสามแสนอะไรเงี้ยเฮ้ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยคอใหม่
มีอะไรเบื่อๆบ้างขายที่คุณเมย์
น่ารักเนาะเออ
เอาอีกแล้วแน่นอน
โอ้ย
แต่เอาจริงๆมันก็เราชอบเนาะเราเหมือนก็เหมือนกันแหละแหมเธอเธอก็แบบ
แต่ผมซื้อน้อย
เดี๋ยวอย่างมา
ผมซื้อน้อยพี่เมย์
เฮ้ยเธอมันเด็กกว่าฉันเยอะไง
กูอ่ะ กูกูตัดใจแล้วกูซื้อกูซื้อให้เมียดีกว่า
ผมซื้อน้อย
เออตัวเนี้ยก็บอยดี
นี่คือซื้อเสื้อผ้านะนี่คือยัง
ชอบมาก
ส่วนน้อยนะไอ้เป็นไงเห็นแล้วตาลูกวาวเลยสิชอบไหม เราชอบมากค่ะบอย
ชอบมาก
เห็นไหมไอ้เหี้ย
แย่บอกชอบมากค่ะ
เอาเลยลูกมาเอาตัวไหนให้น้องดีวะโอ
ไม่ต้องชอบมากแล้วไอ้เหี้ย
เอ้โอ้โห
ซาเช่เลยไหม
อุ้ยไอ้
ชอบมากค่ะโอ้โห
ให้น้องมาให้น้อง
ไอ้มาดูสิไอ้
อืมไอ้เอ้ย
ไอ้มึงมาดูสิเร็ว
มึงได้แม่ใหม่แล้วไอ้
มึงเขาเหลือ เอา
ไม่เหลือรักรักหมดแต่ว่าเห็นน้องชอบไงน้องอยากได้
มึง เขาใจดีมหาราณีอ่ะโอ้
อืม เฮ้ย
ห้องกระเป๋าห้องกระเป๋า
กระเป๋า
เฮ้ยชอบใบเนี้ยน่ารักดีว่ะ
ใช่ ชอบใบท็อปสุด
ตาถึงตาถึง
แพงสุดเลย
ตาโกบอยนี่ไม่ธรรมดาว่ะ
จริงเหรอ ไม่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 
ธรรมดา
มาโอ๊ยสามไม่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 
ธรรมดา
มาโอ๊ยสาบานนะกูไม่รู้
ผมให้โกบอยทานเท่าไหร่
เท่าไหร่
กูว่าเขามีห้าแสน
เท่าไหร่
เท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าล้าน
ถอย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 ไอ้เหี้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่กี้ยา
พี่เมย์ใบ ใบแค่นี้เหรอตอนซื้อตอนนั้นคือไงคือ
เออแพงกว่า
คิดอะไรอยู่
ต้องได้เออ
ตอนนั้นคือต้องได้บิดมาในงานประมูลแต่ว่าตอนตอนนี้
พี่เมย์ช่วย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 ถือถือดูหน่อยได้ไหมไม่ไม่จับไม่จับไม่จับ
อย่าอย่าเดี๋ยวมึงล้มนะเดี๋ยวมึงล้มเดี๋ยวมึงล้ม
ถุงมือมัน
ไม่จับไม่จับเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวมึงล้มไปโครมเนี่ยตรงนี้
วูบเดี๋ยววูบ เดี๋ยววูบเดี๋ยววูบโอ้โห
อ่ะอ่ะ
อุ้ย
ดู
น้องน่ารักมากเป็นฟอบวกเขาเรียกว่าเป็นถนนฟอบวกไง
พอ
อืม
เป็นฟอบวกเป็นถนนที่ที่ที่เป็นช็อป
บวกคือที่ไหนพี่
Hermès ช็อปแรกอ่ะ
อ่า
อืม
เหมือนพี่ชมพู่ถือไงพี่ชมพู่สีน้ำตาล
โอ้รุ่นเดียวกันเหรอ
อืม
แต่ว่าสีน้ำตาลอ่ะมันจะประมาณหกเจ็ด
ไม่ไม่ผมผมขอถามนิดนึงพอมันบิดสู้กันอ่ะพอมันบิดสู้กันแน่นอนมันต้องสู้กันด้วยประมูลอยู่แล้ว
ไซส์ยี่สิบ เหมือนเหมือน
ใช่
ราคาจริงทางช็อปมันเท่าไหร่
ตอนเวท
กี่บาทนะพี่ช็อปอะ
ประมาณ
น่าจะเจ็ดแปดล้านนะ
ลองแต่พี่คือคือแบบว่าอยากชนะการประมูลเลย
คือมัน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 ไม่สามารถซื้อได้อยู่แล้ว
ไม่แต่มันไม่มีไง
อ๋อ
ไม่มีตังค์ก็ซื้อได้ไปช็อปเขาไม่มีทางได้ไม่มีทางได้
ไปช็อปก็ไม่ขายให้นะ ไม่มีนะ
impossible มากไม่เป็นไปไม่ได้
ไม่มีทำใบเดียวอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ทำ
ใช่ก็ ถูกหน่อย
แล้วเสี่ยวไหมตอนวงตอนวางกลัวหายไหมสิบห้าล้าน
ไม่กลัวหายแต่กลัวน้ำลายกระเด็นใส่
ไม่กล้าพูดเลยครู
จริง อันนี้
เอาไหมไม่
อันนี้
เหมื
ไปอีกใบหนึ่งที่แบบไม่ค่อยเห็นก็ใบนี้
เออใบนี้สวยใบนี้ก็ชอบ
อันนี้ถือได้เลย อันนี้
ไม่ไม่ถือไม่ถือกี่บาท
อันนี้เคลลี่วูด
กี่บาทพี่เมย์นี่เจ็ดล้าน
เจ็ด แต่ว่าตอนนี้สิบล้านแล้วนะ
สิบล้านแล้วไอ้เหี้ย
สองใบไปเท่าไหร่แล้ววะยี่สิบห้าแล้ว
โอ้โห
แต่ว่ามันก็คุ้มไงก็คุ้มนะเพราะว่ามันก็คุ้มนะ
แพง เคยซื้อแพงสุดเท่าไหร่สร้อยคอ
สร้อยคอเหรอถ้าเฉพาะสร้อยก็แปดล้าน
อ่า ยี่ห้ออะไรอะ
บูการีไงงู
บุกรี
เหรอ
ที่เป็นงู
ลิซ่าชื่อเล่นเป็นลิซ่า
ลิซ่าลิซ่าที่อยู่ซอลิซ่า
อ๋อแสดงว่าที่ลิซ่าโรเซ่พี่ซื้อหมดเลยเหรอ
ลิซ่า อันนี้บูการีจงฟังเลยนะชิ้นแรกที่ไปซื้อบูการีคือซื้อ บี ศูนย์ หนึ่ง หลักแสนซื้อพอลิซ่าจริงๆ
อ๋อ
ชิ้นแรกเดี๋ยวเอามาให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคือ เฮ้ยลิซ่าใส่อะไรสวยเขาใส่สองเส้นก็ไปซื้อตามนี่คือ บี ศูนย์ ของบูการีมันก็แสนสองแสนสามแสนประมาณนั้นนะ
อืม
อืม
นั่นนะคือเส้นแรกทีนี้ก็เลยป้าย
อ๋อ
ไปเป็นงูตัวแรกก็คือห้าล้านสี่ห้าล้าน
โอ้ตัวละห้าล้าน
เอองูตัวสองก็แปดล้านเท่ากับตอนนี้มีงูอยู่สามตัว
อ่ะซื้อคุณเมย์คุณเมย์ซื้อตามลิซ่าไปห้าสิบล้าน
จริง
แล้วคุณเมย์ซื้อตามโรเซ่ไปกี่ล้านคุณเมย์ซื้อตามโรเซ่
โลเซ่อ๋อโลเซ่ก็มีค่อยสร้อยคอทิฟฟานี่วันนั้นเราไปประมาณเกือบสิบล้านป่ะ
สิบล้าน
เมียเราไปแบบเป็นคนบ้าแบบนี้เราเรามันไม่ปรามเขาบ้าง
แต่เราคิดว่ามันขายได้ไง
ความสุขเขาไงความสุข
อ่าความสุข
ความสุข
เขา
เรา
เขาความสุข
เขา
คิดว่ามันขายได้เนี่ยต่างหูก็โลเซ่
มึงดูนะความสุขของเขานะนี่ความสุขของผัวใส่
หลักแสนนะอันนี้หลักแสน
เหรอ
เสื้อบอสตัวเงี้ย
จำไม่ได้วะ
โอ้โห
กางเกงตัวเงี้ยแล้วเมียเนี่ยใส่สร้อยทีหลายล้านผัวใส่ดูสลึงอย่างโป่งนะมึงตีโป่งมาเยอะแล้วนะ
โกบอยก็เมียใส่สร้อยอ่ะห้าสิบล้าน
อืม
หัวเนี่ยเฉพาะสร้อยโต้งแพงกว่า โต้งของเตยไปโชว์ดิโต้งของเตยเทียบดูนะฮะดูนะฮะมานี่นะฮะสามีพี่เมนี่นะฮะกับโต้ง
เอารู้จัก โอ้ ย โอ้
โอ้ย
ของเตยนะฮะ
ผมต้องเรียกพี่แล้วนะ
เอางี้วันนี้เราเห็นของพี่เมนี่มาแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าว่าเขามาถึงวันนี้ได้ไงแล้วพี่เมนี่ตำส้มตำแล้วก็คุย
อืม อืม
ได
ไปด้วยเพราะอยากจกส้มตำหิวแล้วอยากกิน
้ ใครอยากกินส้มตำปะ
ได้ครับไป โอ้ย
ได้คร
โอ้มาพี่มาอืม
ับโอ้ยดูได้ หน้าตาดีกว่าปกตินะเนี่ย เอามีดมาด้วยนะลูกนะ
พี่มีข้าวสวยไหมขอสักจานหนึ่งได้ไหม
มีแกงเคี่ยวพริกไหมอ่ะ
อาชีพแรกที่เป็นจริงเป็นจังในในกรุงเทพนะก็เด็กล้างจาน
มาล้างจานก่อน
อาหารตามสั่ง
อืม
อืม
แถวคลองตันอะ
กี่ปีที่แล้วพี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับพี่เมย์
สิบหกอ่ะ
หก
ยี่สิบปีที่แล้วเพราะตอนนี้พี่เมย์เพิ่งเท่าไหร่สามห้า
ยี่สิบปีตอนนี้เธอสามเจ็ด
สามสิบแปดสามแปดสามแปด
อ๋อสามสิบอุ้ย
เมื่อยี่สิบปี
อ่า
อุ้ยแก่ผมสี่ปีเหรอสี่ห้าปีเหรอ
แล้วไปเจอกันได้ไง
ทำบุญ
ทำบุญ
เออ
ผมผมก็คนร้อยเอ็ดเหมือนกันแต่
โอ้ดีเนาะ
เขาเป็นคนอะไร
คนละอยู่หมู่บ้าน
ทำทำเลยพี่ทำไปเรื่อยๆเลย
เอาเลยพี่เมย์มา
อ่ะมา
แล้วแล้วแล้วตอนที่ไปเจอกันไปเจอที่
ตามไป คุยไป
ใครจะตามนิกกี้ตาม
วัดคือ ทำบุญยังไง
พี่เมย์ตามเลยเอารสชาติพี่เมย์เลย
ทำบุญยังไงพี่
ได้เลย
มันเป็นงานบุญบั้งไฟที่หมู่บ้านเขาเป็นเพื่อนกับรุ่นน้องที่หมู่บ้านบ้านผมมีงานบุญเงี้ย
อืม
ครับ
ก็เลยไปเที่ยวกับเพื่อน
พอแล้วเนาะ
เออ
แล้วก็เลยได้เจอกัน
คือไปเห็นแล้วปิ๊งเลยไหมว่าคนนี้คือแม่ของลูกกู
ไม่ได้ปิ๊งผมเมา
ไม่
ตอนนั้นเมาเหรอ
เมาด้วยเมาในวัด
ตอนไปจีบเขานะ
เมาในวัดนิกกี้
อาจจะเพลินแบบเมื่อ
ลำไย บอกเมา
เพื่อนเขาเชียร์เพื่อน
อ่า
อ่า
เพื่อนเขาแบบเชียร์ไงว่าเออ
อ่า
ยุไว้จีบหน่อยจีบ
นะ
อ่า
เมนี่หน่อย
อ่าเดินปรีเข้าไปก่อนเลยไหมว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แม่งตรงสเปคกูอ่ะ
ไม่ไม่เลยครับตอนนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยกลับกลับมากรุงเทพแล้วค่อย
เอาไข่มดแดงมาเลยเด้อ
เอ็ม เอส เอ็นคุยกัน
อืม
อ่าอะไรที่เรารู้สึกเอ้ยเราชอบเขาอะ
ถามหนูไหมว่าอะไรที่ทำให้เขาชอบเขาเนี่ยเอ๊ะก็บอยหนูจะเล่าให้ฟังคือเอาตรงๆก็คือเราก็มีคนจีบเยอะนะเพราะด้วยความที่หน้าตาดี
เออ
สวยไหมสมัยสมัย
อ่า
ก็ฉันก็สวยของฉันไง
โอ้โห ร้องโห
ขึ้นรูปสมัยก่อนให้ดู
อ่า
นี่
ตอนนั้นนะเพื่อนบอกว่าใครได้ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนคือโชคดีมาก ก็เลยแบบเออคุยด้วยเอออันนี้จุดเริ่มต้น
อ๋อ ไม่พี่เมย์แล้วตอนนั้นก็คือจบแล้วพี่ก็คือเรียนม สี่ถึงม หกที่กทมแล้ว
มาเรียนปวช เพราะว่าพี่
อ่า
drop เรียนปีนึงเพื่อหาเงินก่อนแล้วก็มาเรียนปวชปวสเออปวชปวชเนี่ยเรียนแค่สองปีแล้วก็สอบเทียบ
อ่า เทียบแล้วเรียนต่อมหาลัยที่ไหนพี่
แล้วก็ต่อมหาลัยราชภัฏสวนดุสิต
อ่าที่เป็นรุ่นพี่ไปเที่ยวเสเพไม่มีเลยสิไปกินเหล้ามาเมา
อาชีพ อ๋อเคยเคยเคยไปกับเพื่อนนิดนึงตอนเรียนคือเพื่อนพาแอบไป
มีไหม
อาร์ ที เอ
อ่า
อืมครั้งเดียว
ทั้งชีวิตเลยเหรอ
พี่สาวไปทั้งชีวิตน่าจะเคยไปผับครั้งนึงมั้ง
เออ
เออแค่นั้นแหละ
แล้วพี่เมย์มีเป็นนี่เลย
ผมรวยนิดนึงนะ
มีทรัพย์สินเป็นพันล้านเลย
ก็ทำบริษัทรีเวอร์เมดนี่แหละค่ะ
แล้วพี่เอาเงินจากไหนมาทำบริษัทตอนนั้นอะ
เงินต่อเงิน
ช่วงจังหวะที่มันพลิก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 สุดในตอนนั้นช่วง จากนี้ไปกี่ปีนับถอยหลังไป
สี่ปีค่ะโกบอยสามสี่ปีค่ะสามสี่
สี่ปีที่แล้ว โอ้โห
เอาอย่างนี้มีเงินมาประมาณสามปีไม่ใช้เลยมาใช้จริงๆคือปีที่แล้ว
เก็บกดไงเก็บกดไง
ไม่เคยใช้เงินเลย
ใช่
พี่เมย์ขอโทษนะผมว่าขอถามตอนก่อนที่พี่จะรวยสี่ห้าปีที่แล้วอะตอนนั้นพี่มีเงินเก็บเยอะไหมกี่บาท
ใช้แบบ
น่าจะสองร้อย
เอ้าสี่ห้าปีที่แล้วพี่มีสองร้อยเหรอ
หมายถึงทำปีไหนนะ
ห้าสี่สี่ห้าปีที่แล้วอะ
โอ้ยเริ่มทำมี
อะไร
ล้านเอง
เงินล้านเดียว
จนแบบกู เออ
คือต้องบอกว่าด้วยความที่เราเนี่ยมีลูกค้าลูกค้านี่แหละคือ asset เขามีความวางใจเราตอนที่พี่อยู่อยู่บริษัทยาต้องบอกว่าพี่เป็นตัว top เจ้านายเรียกพี่ว่าให้ฉายาว่าอีสานเขียวฉันไม่เชื่ออีกต่อไปว่าอีสานแห้งแล้งเพราะตั้งแต่ฉันมาคือกลายเป็น top sales แล้วก็เป็นเขตที่ขายดีที่สุดนี่คือสิ่งที่ทำงานมา
มันอยู่ที่ความขยันจริงๆนะมีทุกอย่าง
ขยันอดทนมุ่งมั่นแล้วก็คุณก็ต้องเก่งพอด้วยนะทำให้เขา
อ่า
trust เรา
อืม
นะคือทำงานอยู่วงการบริษัทยาอยู่ประมาณ ห้าหก ปีเลยนะ
ครับ
พอเรามาเปิดบริษัทเนี่ยมันเลยไม่ได้ต่อยอดจากมันเลยไม่เริ่มจากศูนย์ไง
อ๋อเพราะมีลูกค้าที่รู้จักมาแล้ว
อืมใช่เขาก็เลยมาทำมันก็ต่อเงินต่อเงินมาเรื่อยๆ
ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับ
อ๋อจนถึงพี่เมย์นี่เปิดเปิดบริษัทเองมาสี่ห้าปีเองพี่สมบัติเป็นพัน
ห้าหกปี
เริ่มปีห้าห้าแปด
ล้านนะ
ปีห้าแปด
จดทะเบียนปี
เหรอ
จดปีห้าแปดทำงานจริงๆปีห้าเก้าคือจริงๆเอาตรงเลยเกินฝันแล้ว
ห้าแปด ปีห้าเก้า
แล้วทุกวันนี้พ่อแม่อยู่ไหนอะพี่
อยู่บ้านศาลายา
สบายยังพ่อแม่ตอนนี้
คือจริงๆนะเขาสบายช้าไปเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาป่วย
อ๋อเหรอ
แม่ฟอกไตแม่พี่เป็นทุกโรคถ้าพี่รวยกว่าเร็วกว่านี้แม่พี่ไม่เป็นแบบนี้มั่นใจ
พี่เมย์แต่ผมเห็นเนี่ยพวกแบบว่าเด็กเดี๋ยวนี้ที่เป็นแบบผู้หญิงอะที่ทำธุรกิจที่แบบรวยๆจ้างดาราเป็นพรีเซนเตอร์นั่นก็ลูกสาวพี่ทั้งนั้นใช่ไหมพวกแบบคนที่ทำงานในวงการตัว
พี่ต้องยก ใช้เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
ความงามอะเขารวยกันจริงๆไหมพี่เมย์ทำหน่อยมันยอดขายเป็นพันล้านทุกคนเลยเหรอวะพี่ใช่ไหม
ไม่ ไม่หรอกแต่ตัวจริงอะเยอะ
อ่าแล้วพี่ดูออกแล้วป่ะใครปลอมใครจริงอะไรดูออกหมดป่ะ
เอาจริงดูออก
เหรอ
หรอ
อร่อยมากอร่อยมากโอเคป่ะชิมยังกูบอยชิมยังเผ็ดไหมนัววะ
อร่อยอร่อย กำลังดีกำลังนัว
ไอ้แกงเห็ดโคตรอร่อยเลย
ไอ้นี่เห็ดอร่อยมาก
เออ
แกงเห็ดอร่อยมาก
เออแต่มันก็มันก็มีความสุขนะได้เห็นนะนี่คือนี่คือหนึ่งแรงบันดาลใจนะถึงบอกครับมันเป็นบทพิสูจน์ของคนบางคนที่มองว่าเอ้ยต้องทำสีเทาหรือสีดำเท่านั้นถึงมันจะมีแบบนี้ได้นี่คือบทพิสูจน์จริงนะว่าเขาแบบเขาเก่งที่จริงแล้วของจริงอ่ะที่
ไม่ เราพยายามเราก็ต้องทำ
เออ
แล้วเอฟแล้วเขาจ่ายภาษีถูกต้องนะเพราะว่าผม
ใช่ไหมล่ะ
ใช
เห็นใน story อ่ะจ่ายภาษีแบบเดือนเป็นล้าน
่ สี่ล้านเจ็ดล่าสุดต่อเดือนนะคะทุกคนพอพอสามศูนย์สิ้นปีอีก
โอ้โห
อือหือ
จ่ายเพราะว่าเราทำให้มันถูกต้อง
อืม
อ่าอ่ะโอเคเดี๋ยวขอกินข้าวกับพี่เมย์หน่อยพี่เมย์แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายผมอยากรู้ว่าขอขึ้นรถพี่เมย์ขับได้ไหม
เก่ง
อืม
น้องขับเลย
ไม่พี่เมย์ขับพี่เมย์ขับ
ไม่น้องขับเลย
พี่เมย์ขับพี่เมย์ขับไม่เอาไม่เอา
ลองลองเผื่อจะได้ซื้อขายต่อ
พี่ขายผมสิ
ขายกำไรได้ปะ
<laughs> โอ้ครั้งแรกเลยครับลองนั่งเบนเล่รุ่นใหม่นะครับ
ครับ
ยังไม่เคยนั่งเลยเนี่ย
ดับเบิลยู สิบสอง มันจะแบบ สูบน้ำมันมารถน่ารักอ่ะนิกกี้
ขนาดไหนครับพี่
เออรถตู้อ่ะ
ของโกบอยครับอันนี้
ไม่ไม่ใช้ออฟฟิศใช้ด้วยกันนะครับ
ปิ้นเป็นแบบว่า YouTube ครับแต่ของพี่เมย์โชคดีเหมือนได้ทั้งซอยเลยอ่ะ
เออข้างบ้านพี่อ่ะเพิ่งมาอยู่ตอนแรกจะเป็นน้องที่รู้จักกันเขาเพิ่งมาอยู่หลังพี่ประมาณครึ่งปีนะเพิ่งมาอยู่มาอยู่ทีหลังใช่มันเป็นบ้านตัวอย่างเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ไอตัวนี้คือซื้อสดหรือซื้อผ่อน
เมย์ซื้อสดค่ะ
โอ้โหคุณนิกกี้ครับ
ไม่มี ครับผม
พัน
ระหว่างนี้คุณบอกว่าให้คนดูจับตาดูทะเบียนรถวิ่งขนาดนี้ใครจะมาดูทะเบียนคุณครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับโกบอยเร็วๆครับถ้าไม่มีใครดูก็ <laughs> ไม่มี
<laughs> เออชอบใช่ไหม
ได้นั่งรถสบายใจแล้วเออ
เออ
หายอยากนะโกบอยเหมือนตอนนั้นเนี่ยอยากได้ แลมโบใช่ไหม
แล้วก็อ่า
พอไปลองอ่ะหายอยากนะ
เออ
หายอยาก
พี่เมย์
เราได้พิชิตแล้วอ่ะพิชิตได้เป็นเจ้าของมาแล้วก็รู้สึกเฉยๆแล้ว
ก็สมัยก่อนนะโกบอยอย่างที่บอกอ่ะเงินเดือนหลักหมื่นหลักแสนยังไม่มีเงินเก็บสักบาทวงเงินบัตรเครดิตกูรูดหมดเลยก็คือเอาจริงๆนิสัยแบบนี้เป็นแต่ไหนแต่ไร
สู้ตายอะเขาเรียกว่านิสัยสู้สู้ตายนะ
สู้ตายเออใช้เงินแบบบ้าล้างผ่านเนี่ย
นางก็ให้พี่ต้อมไหม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
แต่น่ารักนะพี่ต้อมนะ
เออก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าเขาก็สบายสบายเราก็
เอาแล้วพอเราไปฝรั่งเศสนานๆเขาก็เที่ยวสนุกเลย
นั่นดีว่ะ
อ๋อพี่พี่ก็เลยต้องให้เงินเขาแค่สี่หมื่น
เออไม่ได้พี่ว่าพี่ต้อมถ้ามีเงินเยอะไปแล้วอ่ะหมายถึงว่าเกเรอ่ะ
พี่ เหรอก็เลยสี่หมื่นให้จ่ายค่าไฟด้วย
อืม
แต่โกดีนะเว้ยโกบอยเมียไม่มาคุมเงินนะ
ไม่เลย
โกบอยทำได้ไงวะ
หรอ โกบอยแม่งเจ๋งว่ะ
โกบอยคุมเมียอยู่อ่ะ
คือมันมันอยู่ที่เงื่อนไขตั้งแต่ทีแรกไงนิกกี้
ไอ้เงินใคร
ต้องเซ็นต้องเซ็นก่อน
ถ้าคุณยอมยอมตั้งแต่แรกคุณก็มันก็เป็นแบบนั้นอ่ะ
พอถ้าเริ่มยอมแล้วยาวเลยนะ
ใช
ต้องไม่ย่อมแต่ผมไม่ยอมหมดแล้วพี่เมย์คือผมไม่ยอมหมดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนสมมติแซวสาวบางคนน่ะที่เคยแซวมาตั้งนานน่ะไม่งอนนะเดี๋ยวนี้แซวเริ่มมีจ้านะ
ใช่ อ่าอ่า อ่า อ่า เหรอ
เออ ชีวิตคู่ไม่ได้ง่ายนะ
โอ้ยไม่ง่ายตีลบพบพบกว่า
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
เอาพี่แล้วแล้วแล้วแบบว่าแฟนพี่มีแบบว่าอยากได้รถไหมแบบว่าอยากได้แลมโบอยากได้
ไม่ ไม่เคยอยากได้อะไรเลยพี่ต้อมเลย
แล้วถ้าเขาขอซื้อพี่ให้ไหม
ไม่
จริงเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ พี่ไปผมเติมน้ำมันให้พี่เป็นค่าตัว
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
เกรงใจดิ
บ้าแม่นิดหน่อย
เหรอ
สบายมาก
ไม่น้ำมันเขาเกือบเต็มอยู่ไง นี่เป็นไงมีคนถ่ายรถ
เออ เออ เออ
นี่แล้ว
ไอ้จ้าพี่จ้า
เฮ้ยนี่คนขอถ่ายรูปเพราะรถพี่เลยเนี่ย
เออ นี่จอดทีเดียวเองนะ
โอ้
เออจอดทีเดียวเองเนี่ยโอ้แม่งดังขึ้นเลยว่ะ นี่พี่เมย์ซื้อมาเท่าไหร่นะพี่
ยี่สิบไหม
โอ้แต่ซื้อสดสดเลยเหรอ
เออซื้อสด ซื้อสดเพราะว่าเรามีหนี้บ้านเราก็ไม่อยากมีหนี้หลายก้อนไง ใช้ชีวิตต้องสบายๆได้ถึงพึ่งได้
ใจถึงนะเมนี่ แต่ใจถึงจะซื้อนาคาทีห้าหกเรือน
ใช่
โกบอยเหมาะกับเอเล่นะผมว่าทรงโก
ค่ะ
ในในที่ไอ้หม่อมไอ้หม่อมซื้อมาเท่าไหร่ตัวเบนเทก้า
เออ
เบลเล่แต่ของมอมก็ซื้อยี่สิบกว่าแต่มอม
เบนเทก้า เบน
ยี่สิบกว่า
ซื้อตัวใหญ่ครับ
เทก้าน่าจะ
ซื้อตัวตัวใหญ่เลย
ใช่ไหมซื้อตัวแพงอะ
ใช่
แต่เบลเล่มันดูหรูนะพี่นะดูผู้ดีอะ
ใช่มันดูดีมันมันเป็นรถใช้งานได้ได้อะ
แต่ก็ อือหือ
ถ้าเป็นแบบอ่าแลมโบแบบว่าเตี้ยๆพี่ว่ามันมันใช้งานได้ไม่ค่อยจริง
ครับ
ครับ
เออ
ความสุขของแต่ละคนมันก็ต่างกันเนาะ
ต่างกัน
ใช่ แล้วเราไม่เคยมีเด็กไม่เคยมีมันก็อยากมีไง พอมีแล้วเราก็เออ เราก็แต่เราก็คิดว่ามันแปลงเป็น
ครับ
ขายได้อย่างเงี้ย
ไม่โกแต่ของที่เขาซื้อราคาขึ้นไง
ใช่ บ้านขาวอะโกบอย
ครับ
มีคนมาให้ราคาเหมือนกัน ของขายตอนตอนนี้พี่ก็ได้กำไรประมาณล้านกว่าบาทแล้วก็ไม่ได้เยอะแต่
เท่าไหร่ ถ้าเอาพี่เมย์สมมติผมอยากรู้นะนี่ผมไม่รู้จริงถ้าเกิดพวก
เออ
Hermès พี่อะถ้าพี่ร้อนตังอะแล้วพี่อยากขายขายขายได้เลยไหม
เอาทันทีเลย ได้เลยทันที
โดนกดราคาไหมหรือไม่
อาจจะโดนกดถ้าสมมุติเราอยากขายแบบรีบๆ แล้วรุ่นที่คนเขาไม่ได้ต้องการ อาจจะมีแบบขาดทุนอ่ะแต่ก็ขาดทุนไม่ได้มาก
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นใจเย็นรอจังหวะ อย่างเช่นคนหาพอดีเราจะเห็นร้านแบรนด์เนมบอกรับซื้อขายทุกชนิดไหนนึกออกปะ
อืม
พวกนี้มันรับเราอยู่แล้วอ่ะนิกกี้อยากขายเสื้อขายอะไรตัวไหนน่ะพวกนี้เขารับอยู่แล้ว
ครับ
สบายเหมือนตอนนี้เห็นไหมใบเตยมาขายอ่ะ
เออพี่ไปเจอก็ดูขายดีนะ
โอ้ปังมาก
ผมชอบดูในอินสตาแกรมเขาอะไล่ขายอะอ่ะเอาเหรอ
พี่ก็เอฟ เขาบ่อยนะเออพี่ก็ เอฟ เขาบ่อยเหมือนกัน
ผมชอบไอ้ลูกคู่เขาอะแม่ ทุกอย่างขายขาดทุนหมดกูเห็น
เออ
โอ้หลัง
โอ้โอ้แต่หลังนี้เล็กเล็กกว่าพี่เมย์นะ
หลังนี้
ได้
ซื้อไว้เลยหลังเนี้ยซื้อไว้เลย
ตอนแรกอาจจะซื้อ
เออ
พี่เมย์แต่จริงๆอะโกบอยบ้านเขาอะก็ใหญ่แต่พอมาอยู่กับพี่เมย์บ้านเขาดูเล็กไปเลยอะ
ดูเล็กไปเลย
ขอบคุณมากครับพี่เมย์
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับอ่ะสรุปนะครับ
ครับ
นั่งรวยแปดแปดแปดไปนะครับหนึ่งคนท้วนเมื่อกี้ขอถ่ายรูปที่ปั๊ม
อืม <laughs>
พี่เมย์ไปดิพี่
จริง
แม้แต่หายใจกูยังไม่กล้า
ขอบคุณค่ะโอเค
นะครับอ่ะถ้าเกิดใคร
แล้วอ่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่
ชอบคลิป
สวัสดีครับ
ะ
นี้นะครับคลิปมหาราณีนะครับอยากให้ เอฟ ซี ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับพี่เขาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดนะ
ครับ อืม
เป็นสาวอีสานนะแล้วก็ลำบากมาแต่ว่าเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามุ่งมั่นเลยตั้งใจเรียนแล้วก็ทำงานมีวันนี้อายุสามสิบเจ็ดเองมีทรัพย์สินเป็นพันล้านเนาะ
มีเป็นพันล้าน
นะครับ เอฟ ซี ใครชอบคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับพี่เมย์จะใจดี
ครับ อืม
นะครับไปตามอินสตาแกรมก็ได้นะครับแต่อย่าไปขอตังค์เขานะ
ครับ ทำไมอ่ะ
เอาบางคน ดี เอ็ม เห็นรวยยืมเงินไงแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ของฟรีอะ
ไม่คนเลย เออ
ไปบอกเขาเดี๋ยวเผื่อเขาทำกิจกรรมอะไรแจกขอ้ง
ได
โอเค
ของเขาเยอะเออ
มีเยอะมีเยอะมีกิจกรรมเรื่อยๆ
จัดไป
อ่า
ค่ะ
เนาะโอเค
รับรองเดี๋ยวจะถล่มทลายแน่นอน
ได้พี่เมย์ขอบคุณครับพี่นะครับนะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะโกบอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบาย
ไป